บอลยังกลับมาที่เขาอีกครั้งหนึ่ง สุลาก้าครับตวัดเร็วธีราทร ธีราทรไหลลูกนี้สวยมากอาแล้วครับโบลิกีในกรอบมีสุภชัยเปิดมาลูกนี้โอ้โหติดเซฟแล้วซ้ำได้ไหมไม่ได้อ้าวได้ครับโอ้โหเป็น หนึ่งศูนย์ โอ้บอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับ อือแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีจังหวะอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับทางฝั่งประจวบก็มองว่าน่าจะมีฟาวล์มีอะไรไหม อืมเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ หนึ่งศูนย์ ครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ดูครับบอลไหลมาด้านซ้ายแล้วโจทานบุริกีเปิดมาจังหวะแรกสมชัยยิงครับไปติดมือนะครับของชัดชัยแล้วจังหวะที่นี่นะครับมาซ้ำเนี่ยเออเหมือนจะไปเข้าประตูตัวเองนะครับ
อืมน่าจะพลาดกันเองครับดูตรงนี้นี่
อดิศักดิ์หานเทศนะครับนี่ครับไป ชนบอลแล้วก็พาบอลเข้าประตูไปครับเพราะด้านหลังเองครับมีสุพนัทเหมือนตานะครับที่เข้ามาเบียดดูเซฟจังหวะแรกได้แล้วครับนี่ครับแต่ว่ามาสไลด์แต่ไกลของสุพนัทเหมือนตามาชนอดิศักดิ์เลยเดี๋ยวต้องดู วี อาร์ ครับว่าจะให้ฟาวล์หรือเปล่าครับนี่ครับเช็คก่อนนะครับ
คือถ้าจะอ่ายืนยันนะครับว่าเป็นประตูนะครับ
ครับ
คือ ทีมงานผู้ตัดสินก็คงจะมองว่าทั้งอดิศักดิ์หานเทศและสุพนัทเหมือนตานะวิ่งเข้าหาบอลนะครับคือ เจตนานี้ก็พยายามจะวิ่งเข้าไปคนหนึ่งก็จะไปกันประตูอีกคนหนึ่งก็จะไปยิงประตูนะครับ อู้กลายเป็นก็ลูกนี้ก็กึ่งกึ่งโชคร้ายนะครับของทางพีทีประจวบ น่าจะเป็นการทำเข้าโกตัวเองของอดิศักดิ์หานเทศด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ดูว่าแต่ว่าจังหวะนี้เปิดมาเนี่ยคือน่าจะเข้าตั้งแต่จังหวะยิงของสุภชัยไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
จังหวะบอลของอดิศักดิ์ที่ <coughs> ลื่นล้มไปนะครับแล้วบอลมากระแทกโดย โดนพุงนะครับ โดนบริเวณท้องของชัดชัยครับสุดท้ายเข้าประตูไปนะครับ อ้าวเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ